เชื่อว่าทุกๆท่านต้องเคยเจอกับภาวะความเครียดและความกดดันที่เกิดขึ้นมาในชีวิต ความเครียดล้วนส่งผลต่อสมอง ร่างกาย และจิตใจ มีผลทำให้มีอาการนอนไม่หลับ ตื่นกลางดึกบ่อย วิตกกังวล อารมณ์แปรปรวน ภาวะซึมเศร้า หากมีความเครียดติดต่อกันเป็นเวลานาน อาจส่งผลต่อร่างกายได้ ไม่ว่าจะเป็นอาการง่วง อ่อนเพลียระหว่างวัน มีอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย ปวดท้อง เบื่ออาหาร ในบางกรณีอาจส่งผลทำให้เกิดโรคต่างๆตามมา เช่น โรคความดันสูง โรคทางหลอดเลือดสมองและระบบประสาท และโรคอัลไซเมอร์ค่ะ แต่ละท่านก็อาจมีวิธีการจัดการกับความเครียดและทำให้ผ่อนคลายที่แตกต่างกันไป แต่จะมีอยู่อีกวิธีหนึ่งที่สามารถทำได้อย่างง่ายๆเลยก็คือ กิจกรรม Five Sense ที่เป็นกิจกรรมเกี่ยวกับประสาทสัมผัสทั้ง 5 ที่จะช่วยทำให้สมองมีความสุขค่ะ การทำให้สมองมีความสุขเป็นวิธีหนึ่งในการดูแลสมองศาสตร์บุ๊กจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ เน้นทำให้สมองมีความสุข ทำให้พึงพอใจ ไม่ฝืน ไม่กดดัน ไม่ให้สมองเกิดความเครียด หรือถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆเลยนะคะ ก็คือ เมื่อเราชอบทำอะไรแล้ว สนับสนุนให้ทำสิ่งนั้นต่อไป แม้ว่าสิ่งนั้นจะมีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์ก็ตามค่ะ ซึ่งสิ่งที่ชอบทำนะคะ อาจเป็นได้ทั้งอาหารที่ชอบทาน กิจกรรมที่ชอบทำ งานอดิเรกต่างๆ รวมไปถึงการออกกำลังกายค่ะ วันนี้เลยอยากมาแนะนำกิจกรรม Five Sense ที่ช่วยผ่อนคลายสมองกันค่ะ ในส่วนของกิจกรรม Five Sense ในที่นี้ก็คือ รูป รส กลิ่น เสียง สัมผัสนั่นเองค่ะ เราสามารถหากิจกรรมที่ชอบทำเป็นประจำได้ด้วยตัวเองอย่างง่ายๆ วันนี้เลยอยากมายกตัวอย่างในแต่ละด้านให้ทุกท่านได้ฟังกันนะคะ ด้านรูปคือการมองเห็น การดูทีวี การดูหนังที่ชอบ อ่านหนังสือ รวมไปถึงการท่องเที่ยว ได้ใช้สายตาชมวิวทิวทัศน์ ได้ดูสิ่งสวยงามที่ทำให้เราผ่อนคลายมากขึ้นนะคะ ด้านรส การทานอาหารในรสชาติที่ชอบ ไม่ว่าจะเป็นอาหารคาว อาหารหวาน ผักผลไม้ เครื่องดื่มที่ชอบ หรือบางคนอาจจะเน้นเรื่องของ texture อาหาร ความละลายในปาก อาหารต้องแช่เย็น หรืออุ่นในอุณหภูมิที่พอเหมาะค่ะ ด้านกลิ่น เป็นการกระตุ้นการสัมผัสด้านการดม ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นดอกไม้สด กลิ่นน้ำหอม หรือจะเป็นกลิ่นอโรมานะคะ อย่างเช่นกลิ่นโรสแมรี่ค่ะ ด้านเสียง คือการได้ยิน ฟังเพลงแนวๆที่ชอบ ฟังเสียงน้ำตก เสียงธรรมชาติ หรือจะเป็นการฟังธรรมะค่ะ และอย่างสุดท้ายนะคะก็คือการสัมผัส ไม่ว่าจะเป็นนวดไทย นวดหน้า นวดสปา การกอด การจับมือ และการออกกำลังกายที่ทำให้ร่างกายมีการเคลื่อนไหวค่ะ กิจกรรมไฟเซนส์นี้ถือว่าเป็นประโยชน์อย่างมากเลยนะคะ เพราะจะช่วยในการผ่อนคลายสมอง ร่างกายและจิตใจค่ะ หากดูแลสมองและจิตใจให้มีสุขภาพดี ร่างกายของเราก็จะมีสุขภาพดีตามมาค่ะ